ครับพบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องโมมาเล่คลิปนี้เราก็มาเก็บตกบรรยากาศดีๆ โมเมนต์ที่เห็นแล้วน่าประทับใจในการแข่งขันลีกตุรกีนัดล่าสุดของซาริเย่กันครับ ซึ่งแน่นอนว่าสองสาวไทยของเราก็สามารถโชว์ฟอร์มทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะจะเป็นเกมรับหรือว่าเกมรุกครับทำได้ยอดเยี่ยมทั้งสองคนเลยช่วยทีมได้มากๆเลยครับ และคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงโมเมนต์น่ารักหลังเกมของโค้ชซาริเย่ทันทีที่ซาริเย่ได้รับชัยชนะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าการได้รับชัยชนะในวันนี้ ถือเป็นชัยชนะ สร้างความดีใจให้กับทั้งทีมงานหรือว่านักกีฬามากๆอยู่แล้ว เพราะว่าการแข่งขันนั้นเต็มไปด้วยความกดดัน มีความคู่คี่สูสีต้องเล่นกันถึง ห้า เซตเลยครับ หลังจากจบเกมโค้ชก็มีการโผเข้ากับทีมงานสตาฟโค้ชทันทีเลยครับ น่ารักมากๆเลยครับ ก็น่าดีใจครับที่สองสาวไทยของเราทั้งเพียวและก็บุ๋มบิ๋มถือเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้โค้ชดีใจมากๆอย่างที่เราเห็นกันในเมื่อคืนนี้ โค้ชแกก็เชื่อมั่นในตัวของสาวไทยนะครับ ไม่ว่าเพียวหรือว่าบุ๋มบิ๋มก็ได้ลงเป็นตัวจริงรัวๆ ลงตัวจริงตลอด แล้ววันนี้ก็สามารถสร้างความภาคภูมิใจ และก็ดีใจสุดๆให้กับโค้ชได้ดีงามมากๆครับ